ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอ่าน้องพีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาอยู่กันในเกม Cat Mario นะฮะหรือว่าเป็นเกม Mario Neko นั่นเอง ซึ่งเป็นเกมที่ปั่นประสาทที่สุดในสามโลกนะฮะซึ่งน้องพีไม่เคยเล่นนะ ใช่ไหมพี
ใช่ครับ
มาฮะ จะเป็นยังไงไปดูกัน let's go
โอ้ย
เออฆ่ามันพี
เลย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 นี่เลยทำลายทำลายทุกอย่าง เฮ้ย เฮ้ย ไปไม่ได้
เออ
เฮ้ย ไฟ เฮ้ย โอ้ย <laughs>
<laughs>
นี่เนี่ย
เออฆ่ามัน
นี่นี่นี่ไปละอะไรเนี่ย เมื่อกี้ยังผ่านชิวๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยเริ่มที่เจ็ด
พี่ โอ้พี่ยังไม่ออกจากตรงนี้เลยอ่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้น้องพีด้วยครับ
แตก
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ พีทับหัวคือฆ่ามัน
นี่
เออ สู้ๆพี เออ เกมนี้ไม่ขอแล้วว่าให้พีผ่านก็พอแล้วก็จบคลิป เออ ให้ผ่านด่านก็พอ
ยำยำยำ
เอ้ยเอาว่าเอาว่ารอบนี้มาไกลว่ะคุณผู้ชมกินเห็ด
ไม่สู้เราไปแล้วฮ่า
เฮ้ยเอาอย่างเรื่อง
หุยว้า
คุณผู้ชมเดี๋ยวพีมันจะทุบคอมแล้ว <laughs> ใจเย็นๆพี
ไม่ไปไม่ไปเว้ย
เออตั้งสติตั้งสติเออ
เฮ้ย
เออ
เกมสุดปวดในสามโลกครับไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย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 
ไปแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ยตายตั้งใจฮะตั้งใจรอบนี้พีเอาจริงบอกเลยว่าพีเอาจริงพีจะเอาจริงคุณผู้ชมเออเห็ดเหิดไม่แดกแล้วเออเอาว่ะเอ้ยเออเอาเออเอาเว้ยเอาเว้ยพี
ทางลัดแม่มเลย
checkpoint ฮะพีได้ checkpoint แล้วฮะตอนนี้เออลงไปเลยไม่เป็นไรพี่เรามาเกิด checkpoint แล้ว
Fuck
<laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยเรียบร้อยช้าๆพี่ช้าๆเออตรงนี้ตรงนี้อย่าอย่าลงไปเออสวยพี่สวยเออสวยพี่ <laughs> เออ เออได้อยู่พี่ได้อยู่เออมาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมมาแล้ว จังหวะนี้แหละพี่จะผ่านแล้วคุณผู้ชม ปึ๊บ
ไอ้ทำยังไม่ได้
พี่ใจเย็นๆพี่ใจเย็น เออสวยสวย
คนมาลงแบบบัวแล้วครับ โดดสูงก็ไม่ได้จนอีก
ก็เดินลงไปเลยเดินลงไปเฉยๆไง
อีก
เออนั่นแหละพี่
ไม่ตอนทับอ่ะ
ได้ ได้ กลับมาเออเนี่ยพี่โดด โดดเออได้แล้วคุณผู้ชม อ้าว <laughs> เออชีวิตคือการเรียนรู้อะคุณผู้ชมเอาละเอาละ <coughs> จังหวะนี้แหละ พี่ใจเย็นพี่อย่าล้นดิพี่อย่าล้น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 เออไปเลยไปเลยพี่
เฮ้ย
ตอนนั้นอยากกระโดดหรือเปล่าเขาไม่กระโดดหรือเปล่าพี่ จบเกมแล้วพี่จบเกมแล้ว เออเอาวะ โดด เออเออเออ ระวังระวังตรงนี้ระวัง ตรงนี้ระวังพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ้าวตาย
A few moments later.
ไอ้น่ามันเล่นเทปแป๊บนึงเมื่อกี้
ทำไม
ฉากเมื่อกี้ขอร้องเล่นเทปแป๊บเดียว
ทำไม คุณผู้ชมน้องพีมันไม่ไหวแล้ววะมันจะเป็นผีบ้าผีบอแล้ว
ขอร้องเล่นเทป เป็นผีบ้าผีบอจริงละ
โอเค เปลี่ยนตัวผู้เล่นเปลี่ยนตัวผู้เล่นสัก สักสิบตัว นี่ไง นี่ไงพี่เห็นไหม นี่เห็นไหม ฮึบนี่เห็นไหม เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วเห็นไหม
วัน
เฮ้ย เต็งเน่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 ง เฮ้ยเราต้องเสริมแรงว่ะคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้อเฮ้อ แหม ลงมาแล้วลงมาแล้ว นี่ไง โอ้ my god ตายมาสองร้อยครั้งเราต้องเรียนรู้อะไรบ้าง
สองร้อยครั้งนั่นผมเองนะครับที่ตาย
เฮ้ย อูราอู อูกาอูกา
ไปเลย
เฮ้ย โอ้ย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 คุณผู้ชม
เอ้ย
เอาวะ
เล่นต่อ อ้าว
ไปเลย
ลงไปแล้วเข้าบ้าน
เข้าบ้านเหรอ
ไม่รู้
เข้าไง อ้าวไปไงต่อคุณผู้ชม ห้องลงล่างเหรอหรืออะไร
ลงล่างเปล่า นี่ลงแป๊บลงล่างเออ
เอาตาย คุณผู้ชมตอนนี้หน้าผมเศร้ามาก
รอบที่สอง ว้า เบื่อ
โอเค เอาละ
พวกตัวไททัน
มาเอาไอ้เหี้ยกูเลย
ตกหลุมตาย รอบที่สาม
โอเคเราต้องมีสตินะคุณผู้ชมเล่นเกมนี้ต้องมีสติ โอเค เฮ้ย เอาว่ะ ได้แล้วคุณผู้ชม
เย้
โอ้ ระเบิด
เย้
เอาเป็นไร คุณผู้ชม ไอ้เหี้ยค้างเลยเนี่ย ผี ผีค้าง
เรียบร้อย
มาแล้วว่ะคุณผู้ชม มันมาแล้วว่ะ เอ
มาแล้
อ
ว อย่าอยากกระโดด ไปเลยพุ่ง
คุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่าเราต้องเข้าข้างหน้าหรือเข้าข้างบน
ข้างหน้า ข้างหน้า
<laughs> เฮ้ยมัน save มัน save ให้พี่ เออโอเคใจดี เหี้ยอะไรเนี่ย ชิบหายแล้วอะไรเนี่ย เอากินเห็ดพิษตายอ่ะลองเข้านี่ก่อน <laughs> ทางนั้นแหละตามไปต่อ ไอ้เหี้ยเอ้ย เออ
แต่ซึ่งเราก็ไปต่อไม่ได้
อ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ นี่ไง เอาไอ้เหี้ยตาย เอาพี่จบ part ก่อนดิ
ทุกคนก็ขอสำหรับเอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
แล้วถ้าอยากเห็นพวกเราเล่น part ต่อๆไปก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับสำหรับเกมนี้ก็เอาจริงไม่อยากเล่นแล้วเหนื่อย <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ